เช้าวันใหม่ครับวันนี้ทอผู้เฒ่าพามาเที่ยวที่น้ำผุดทับลาว ไปชมพร้อมๆกับทอผู้เฒ่าพาเที่ยวครับ ทางเลี้ยวลงมาจากถนนที่จะมุ่งหน้าไปสู่เขื่อนจุฬาภรณ์เลี้ยวขวาเข้ามา ตามป้ายบอกว่าอีกสามกิโลเมตรนะครับ ถึงน้ำผุดทับลาว ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องบ่เคยมาบ่เคยเห็น ไปเบิ่งดูน้ำผุดมันเป็นจังไดอ๋อเป็นสวนรุกขชาติน้ำผุดทับลาวลานจอดรถยนต์เลี้ยวซ้ายยนต์นักท่องเที่ยวก็มาเยอะอยู่ครับ โอเค จอดตรงนี้ครับ เอาจอดรถไว้บริเวณนี้เนาะ แล้วก็ย่างเลาะๆมานี่ครับ ห้องน้ำผู้ชาย ทางนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงอุ้ยมาฮอดหม้องนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าตัวนี้ เสื้อผ้าของที่ระลึกเพิ่นขายอยู่หม้องนี้ โอ้ยบ่ธรรมดาครับพี่น้อง เข้ามาฮอดข้างในจั่งรู้ว่า โอ้ย สถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นสมบูรณ์แบบเลย ขายเสื้อผ้าของที่ระลึก ร้านอาหาร เต็ม ร้านนี้ขายดีทุกวัน แต่สะอ่อนเพิ่นเนาะเข้ามาฮอดข้างในนี่นักท่องเที่ยวก็หลายพอสมควรตัวล่ะ มีร้านกาแฟสดพร้อมครับมุมนี้ ตรงนี้เป็นโคมหลากสีนะ สวยงาม สวัสดีปีใหม่สองพันยี่สิบห้า จากป้ายย่างลงมา นี่ครับพี่น้อง น้ำผุดมันเกิดจากหม้องนี้ละ บุ่นบุ่นขึ้นมาหม้องนี้ละเพิ่นเลยเฮ็ดป้ายหม้องนี้ว่า หัวน้ำผุดทับลาวน้ำใสไหลหลาก ต้นกำเนิดน้ำผุด หรือภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าน้ำบุ่นครับพี่น้อง โอ้ น้ำมันบุ่นออกจากหม้องนี้ โอ้ อัศจรรย์ Unseen Thailand ครับพี่น้อง น้ำบุ่นออกจากหม้องนี้ครับพี่น้อง ไหลบุ่นบุ่นบุ่นขึ้นมา ใสเนาะ คุณยายแล้วสนใจแล้วก็ซองเบิงเป็นไงครับคุณยาย เคยมาจากเทือแล้ว
เพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรกเนาะ โอ้ย อัศจรรย์เพิ่น
ปลาตัวใหญ่พร้อมค่ะ
ครับ มีปลาพร้อมติ ครับครับ โอ้
ตัวใหญ่ด้วย
เออภาษาอีสานว่าน้ำบุญ ภาษาไทยกลางก็เอิ้นว่าน้ำผุด นี่ครับ บุญบุญขึ้นมาหม้องนี้ <laughs> เพิ่นก็เลยเฮ็ดป้ายไว้ว่า รักผุดผุด we love น้ำผุด ออกจากจุดน้ำผุดก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับ ไหลมาหม้องนี้มันต่างระดับก็กลายเป็นน้ำตกไปเลย น้ำผุดออกมาจากตรงนั้นไหลมาตรงนี้ มาเฮ็ดแนวกั้นไว้ก็ซ้ำน้ำตกแล้วหม้องนี้เนาะไหลผุดๆมา โอ้ พี่น้องมาท่องเที่ยวหลายครับ เพิ่นมีศาลหมื่นตื้ออยู่หมู่นี่ครับ นี่ สำหรับท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสวนรุกขชาติน้ำผุดทับลาวก็ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่เพิ่นกำหนดไว้นี่นะครับเด้อ มาฮอดแล้วได้เห็นแล้วครับน้ำผุดหรือน้ำบุญชื่อเพิ่นว่าน้ำผุดทับลาวอยู่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเช็คอินแล้วถ่ายรูปเรียบร้อย เดินทางต่อไป พบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ